โหลโหล คลิปนี้ข้ามไปก็ได้ จะมาปรับแค่ไอ้พวกนี้แหละ ปรับให้ไอเซนเป็นสาย INT กัน ฮัลโหล ให้มันเป็นสาย INT ไอ้พวกค่า stat ก็ปรับยังไงก็ได้ ให้มันสมดุลกับ map ของเรา แล้วแต่เรา เริ่มต้นสัก 15 แหละ อันนี้ก็ 10 10 maximum stock พวกนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ให้ strength เพิ่ม 1.5 ทุกๆ 1 เวล อันนี้ช่างมัน ไม่ต้องไปปรับ repair time ไม่เกี่ยว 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 Avocado stat ไม่เกี่ยว mana regen 0แล้วกัน mana ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ 100 แล้วกัน INT สาย INT ก็เพิ่ม 2 อันนี้เป็น 0 Regen HP HP สัก 300 HP เริ่มต้น โอเค S HP เริ่มต้นของสาย S เป็นสายอะไรนะS AGI แล้วกัน ต้องปรับ เพิ่ม 2 strength ทุก 1 เวล สาย เอ้ย 1.5 เป็นสาย AGI เริ่มดู 10 15 10 repair regen 0 100 1.5 0 max IP ก็ 300 food cost 0แล้วกัน ใช้ไม้ เอ้ย ใช้ food 0 AGI per level 2 G level 1.5 ใช้ food 0คิริโตะ คิริโตะ สายอะไรเด strength แลน สาย strength ถูกแล้ว wear time มีเลือด AGI เริ่มที่10 strength เริ่มที่15 INT เริ่มที่10หนึ่ง ไอเซน ชิโตะ15 INT เริ่มที่10เพิ่ม2 strength ทุก1เวล regen 0 100ถูกแล้ว INT เพิ่มทุก 1.5 0 strength HP เริ่มต้นสัก200ก็พอ แล้วก็ AGI เพิ่ม 1.5 ถูกแล้ว food ใช้0 แบบเฮ้ย คอย ลอตเวล ลอตเวลก็ใส่ AGI AGI ฮิวแมน เรียก AGI สตาร์ท15 10นี่ก็10นี่ 1.5 พอยต์มานารีเจน0มานาเริ่มต้นตอนนี้ เลเวล 1.5 0 แม็ก HP 300 AGI 2 ฟู้ดคอร์ส0โทมะก็ strength แล้วกัน อยู่ไหนวะ strength เพิ่มทุก2 Strength เริ่มต้นที่ 15 10 10 รีแพร์ 0 0 0 HP เริ่มต้น 200 เพราะเป็นสาย Strength นี่ก็ใช้ 0 AGI 1.5 ถูกแล้ว โอเคก็แค่นี้ save ทิ้งไว้ map constant ขอดูก่อนอ๋ออันนี้ก็จะเป็นจำนวนในการ trade เวลา trade gold เวลาเพิ่มโกให้ player ถ้าเราปรับ ตรงนี้เป็น 100 มันก็เรากดเวลาเพิ่มให้เพื่อนอ่ะ มันก็จะ 100 เพิ่มทีละร้อยทีละร้อยอ่ะ ถ้าเรากด 1,000 ก็เพิ่ม 1,000 อันนี้ขอเป็น 0 อันนี้ก็เป็น 0 เพราะเราจะไม่ให้มัน trade ปิด trade ไว้ Animation Time Scale ข้ามไป Building Flashing Degree Rotate ไม่เกี่ยว Collision Armor แสง Mix Move อ๋อ ตรงนี้ เวลาสมมติแมปเราแบบมีภูเขา แบบมีเนินประมาณนั้น แล้วสมมติโทมัสเป็นตัวตีไกลใช่ไหมตีสักพันแรงแล้วกัน แล้วตรงนี้มีเนินอยู่ สมมติตรงนี้ข้างล่างเนิน นี่ข้างบนเนิน แล้วโทมัสไปตีไอเซน ก็คือตรงนี้คือโอกาสพลาดในการตีมิดอ่ะ ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า 25 เอ้ย 0.25 ก็คือ 25% อันนี้เราขอสักไม่เอาแล้ว ปล่อยไป อยู่บนเนิน อยู่ล่างเนินก็ช่างมัน ไม่มีโอกาสพลาด อันนี้ไม่ต้องไปปรับ แนะนำไม่ต้องไปปรับเลยพวกนี้ปล่อยไป Missile Attack Guard Maximum Keep ก็คือ ไอ้พวกเนี้ย ถ้าใครอ่านอังกฤษออก มันก็ปรับได้เลย ไม่จำเป็นต้องบอกอะ สอนเดี๋ยวตรงนี้มัน ไม่ยากอะไรบ้าง พวกรีวิว อันนี้ไม่เอา ก็คือถ้าเรา ตีอะ สมมติเราตีสักพันแรง แล้วเราอยู่ในแมปมืดอะ สมมติเป็นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนมันจะมองสุด แล้วแต่เรานะ อันนี้มัน การมองสุดนี่มันปรับได้ สมมติ อ่ะเราอยู่ไปตอนกลางคืน แล้วแมปมันไม่ค่อยสว่าง ไม่ค่อยเปิด แล้วเราตีสักพันแรงเงี้ย แล้วเรามีวาดตรงนั้นพอดี แล้วเราไปตีศัตรู คือแบบ ถ้าเราปรับตรงเนี้ยเป็น200อะคือไม่ว่าเราจะอยู่แบบมืดหรือไม่ก็ตาม ถ้าเราทำ damage ให้มันอะ มันศัตรู map เกมมันก็จะเปิด map ให้เรา ให้ศัตรูเห็นเรา อันนี้เราไม่เอาปิดไป อันนี้ก็ปิดไป เวลาค่า unit ได้ ปิดไปเลย แล้วแต่คนอะแล้วแต่ต้องพูดว่าความสมดุล map อะ เออ ประมาณนี้ดีกว่า แล้วแต่เราจะปรับ อันนี้จะขอทำแนวแบบ พวกอนิเมะบวกกัน Rank item structure follow rank อะ สัก100แล้วกัน ก็คืออันนี้คือเดินตามอะสมมติเรากดเดินตามโทมะใช่ไหมถ้าโทมะเดินไป มันก็จะตาม สมมติเราปรับแรงน้อยๆมันก็จะเดินตามแบบติดๆเราเลย ถ้าเราปรับแรงเยอะเวลาเราเดินหนี มันก็เห็นไหมมันจะเดินอย่างไกลเลย ถ้าเราปรับ น้อยๆมันจะแบบเดินติดเราเลย มันก็เดินตามละ ถ้าเดินห่างอย่างเงี้ย มันก็เดินตามละ ถ้าเดินห่างอย่างงี้ มันก็เดินตามละ ถ้าเราปรับน้อยๆนะ ถ้าเราปรับเยอะ มันนู่นอะ ถ้าเราเดินหนีไปตรงนี้ มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เราค่อยเดินตาม มันก็เดินหนี เดินตามไปเงี้ย พอเข้าใจไหม อันนี้ไม่ค่อยจำเป็น อ๋อเหรอ มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับแนวบวกกันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ อันนี้ขอปรับสักนิดเดียวพอ Put limit 300 0ดีกว่า Control Shift ปรับเป็น0กันเอาไว้เผื่อแบบเกิดบั๊กขึ้นมาแบบเราเผลอสร้าง unit สร้างไอเนี่ย สร้าง unit พ่อบ้านให้มัน ก็คือเนี่ยไอตัว worker แเผื่อก็ในกรณีบั๊กขึ้นมาไปเผื่อสร้างไอตัว unit ที่มันสร้างบ้านให้ เอ้ยที่มันสร้างบ้านได้ให้ player จะได้แบบ ฮัลโหล player จะได้แบบสร้างบ้านไม่ได้ ประมาณนั้น ต่อ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญ มันก็สำคัญแหละ ถ้าแบบเราเป็นแบบ แนวอย่างอื่นอะ แต่มันไม่ค่อยสำคัญสำหรับแนวบวกกันเท่าไหร่ ข้ามไป gold mine ไม่สำคัญแหละ gold mine ก็คือ ไอ้พวก แมปแนวสร้างบ้าน แล้วมันมีเหมืองให้ขุดอะ เราไม่มี ไม่ต้องไปปรับ ไม่จำเป็น ที่ก็สกิล นี่ปรับ100ไป ไม่ต้องปรับก็ได้ เราไปเขียนโค้ดเอาก็จบแล้ว เดี๋ยวไว้โกโค้ด อันนี้ปรับ 99 ฮัลโหล ก็คือ ยังไง ถ้าแบบ ก็คือ ถ้ายิ่ง unit ไม่ใช่ ถ้า ก็จะบอกว่า ถ้า ยังไงอะ ก็คือ EXP แหละ สมมติ creep อยู่ตรงนี้ creep ศัตรู creep ในการฟาร์มอะไรก็ตามแต่ สมมติเราฆ่ามันได้อะไอคนที่ได้ EXP ก็จะมีคนที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น เมื่อกี้มัน ฮัลโหล เมื่อกี้มัน ปรับ default แค่1,200ใช่ป่ะ เวลาเราฆ่าได้ มันก็จะได้แค่คนที่อยู่ ในระยะ1,200ของ unit ที่ตาย พอเข้าใจไหม แต่อันนี้เราแบบปรับ 999 ไปเลยให้มัน ได้ทั่วถึงทุกคนไป โกคอไม่เกี่ยว อันนี้ก็คือ tower ถ้ามันฆ่า unit ฆ่าพวก creep ฆ่าใครก็ได้ จะได้ EP หรือเปล่า อันนี้เอาไป Hero Go Factor Normal table summon unit require question drop item เอาสัก300ได้กัน แรงในการ drop item ให้ไอเทมเพื่อนก็150นี่แหละ ปรับเป็น default reset value แรงในการเก็บไอเทมก็สามเอ้ย150แรงในการขายไอเทมก็99เลย turn rate ก็99ส่วนต่อไปก็ โอเคก็แค่นี้แหละ ไม่จำเป็นละ ปรับแค่นี้ก็พอ แมปก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วแค่นี้ โอเค เซฟไป ก็คลิปก็มีแค่นี้ วันนี้แค่ไอคลิปนี้แค่มาปรับพวกนี้ ฮัลโหล คลิปนี้ก็แค่มาปรับพวกนี้เฉยๆ